The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับเจตนนครนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของเจ้าชายนักบินครับ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาสนะครับท่านเป็นโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้า แล้วก็เป็นพระโอรสบุญธรรมของกษัตริย์ เรื่องนี้นะครับหลายท่านนั้นคงได้เคยอ่านเคยได้ยินผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับเจ้าชายพระองค์นี้ แต่หลายท่านนั้นอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวของพระองค์มาก่อน เพราะว่าพระองค์นั้นมีพระชนมายุค่อนข้างสั้นครับพระองค์ท่านสิ้นพระชนไปตั้งแต่มีพระชนมายุเพียงแค่ยี่สิบห้าพรรษา แต่เรื่องราวของพระองค์นั้นมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ ผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวนั้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาสนะครับมีพระนามลำลองว่าเจอรี่ เป็นพระโอรสพระองค์เล็กนะครับในสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดชนะครับ ประสูติแต่หม่อมเล็กภานุพันธ์ณอยุธยานะครับ โดยมีพระโสธรเชษฐาและเชษฐภคินีนะครับสี่พระองค์นะครับได้แก่ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารำไพประภา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภัสสรวงศ์ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงศ์ภานุเดชหรือว่าพระองค์พีระนะครับเจ้าดาราทองเจ้ารถแข่งเราเนี่ยนะครับเอาไว้คราวหน้าคงได้มาเล่าเรื่องราวของพระองค์ให้ฟังกันบ้างนะครับ และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้านรเศรษฐ์สุริยรักษ์นะครับทุกพระองค์นั้นเมื่อประสูตินั้นมีพระอิสริยศนั้นเป็นหม่อมเจ้า ต่อมานะครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนเลื่อนชั้นยศนะฮะเลื่อนเลื่อนพระอิสริยศนะครับเป็นหม่อมจากหม่อมเจ้า เป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าทั้งสิ้นเลยนะครับ เกี่ยวกับสมเด็จกรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดชนั้น พระบิดาของพระองค์นั้นนะครับพระองค์เป็นพระราชอนุชาร่วมนะฮะพระโสธรในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เป็นต้นราชสกุลภานุพันธ์นะครับโดยที่พระองค์นั้นมีหม่อมหลายคน แล้วก็มีพระโอรสธิดาเกินกว่าสิบองค์นะครับ และด้วยการที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนั้นนะครับแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนั้นไม่มีโอรสนะครับไม่มีพระราชโอรสหรือว่าพระพระราชธิดานะครับก็ด้วยการนี้เองนะครับเจ้าฟ้าภานุรังสีนะครับท่านก็ทรงนำครั้งแรกเลยทรงนำพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชพระองค์เจ้าพีระนะครับมาถวาย สมเด็จพระปกเกล้าก่อน แต่ว่าณขณะนั้นนะครับเป็นพระองค์แรกนะครับแต่ว่า สุดท้ายพระองค์พีระนั้นไปศึกษาต่อที่อังกฤษแล้วก็ ไม่ได้มาเป็นพระโอรสบุญธรรมของพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะว่าเกิดไปถูกชะตากับพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ ก็เลยย้ายนะครับที่อยู่ไปอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์จุลแทนอ้าวซะอย่างนั้นนะฮะซึ่งซึ่งก็ทรงอยู่ที่ลอนดอนที่ประเทศอังกฤษนะครับ จากพระองค์แรกครับ ท่านเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์นะครับ กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดชนั้น ท่านก็เลยนำพระโอรสองค์เล็ก นะครับก็คือ เป็นพระองค์ที่สองที่นำไปถวายนะครับ ซึ่งกำพร้าหม่อมแม่นะครับมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ซึ่งพระองค์นี้ นะครับก็คือพระองค์เจ้าจิรศักดิ์นั่นเอง แล้วก็เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเป็นอย่างมากเลยนะครับ พระองค์นั้นก็ทรงทุ่มเทความรักความเอาใจใส่ให้เหมือนกับบิดากับบุตรแท้ๆเลย เรียกได้ว่ารักเหมือนพระราชโอรสเลยนะครับ จนกระทั่งพระองค์เจ้าจิรศักดิ์นั้นพระชนมายุได้สิบสามพรรษา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงส่ง พระเจ้าจิรศักดิ์นั้นไปศึกษาต่อที่อเมริกา ตรงนี้มีนัยยะสำคัญครับท่านผู้ฟัง ทำไมถึงไม่ส่งไปอังกฤษ ก็เพราะว่าถ้าส่งไปอังกฤษนั้น รอเจ็ดนั้นเนี่ยทรงเกรงว่า จะไปพบพระองค์จุล และพระองค์จุล ก็จะถูกชะตาแล้ว นะครับ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์นั้นจะขอทูลลาไปอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระองค์พระองค์จุลเหมือนกับพระองค์พีระ <laughs> ก็แสดงว่าพระองค์จุลนั้นดึงดูดทุกๆพระองค์เลยทีเดียวนะครับ และจากหนังสือนะครับชื่อว่าชีวิตเหมือนฝันนะครับโดยคุณหญิงมณีสิริวรสารนะครับ ได้เล่าเรื่องราวของ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์ไว้นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับ โดยบันทึกไว้อย่างนี้ครับว่า ทูลกระหม่อมทรงมีรับสั่งว่า เล็กหมายถึงพระองค์เจ้าจิรศักดิ์นะครับ คงต้องมีความสัมพันธ์กับพระองค์ท่านมาแต่ชาติปางก่อน เพราะลักษณะหน้าตาก็มีส่วนคล้ายคลึง รวมทั้งอุปนิสัยใจคอหลายอย่างก็มีส่วนเหมือนกัน เช่น เล็กชอบเครื่องตุ๊กกระฉึก อันนี้เป็นศัพท์ที่ รัชกาลที่เจ็ดนั้น ได้เรียกนะครับอันนี้เป็นบันทึกที่พูดถึง สิ่งที่ รัชกาลที่เจ็ดนั้นได้พูดถึง นะครับได้พูดถึงพระองค์เจ้าจิรศักดิ์นะครับ ไอ้ตุ๊กกระฉึกเนี่ยเป็นศัพท์ที่ รัชกาลที่เจ็ดนั้นท่านทรงบัญญัติขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแปลแปลกันแล้วมันก็มาจากภาษาฝรั่งที่เรียกว่า gadgets นะครับ gadgets นั่นเองก็เครื่องยนต์กลไกเครื่องเล่นนะฮะ และที่สำคัญครับก็โปรดเครื่องยนต์กลไกต่างๆเช่นเดียวกับพระองค์นะครับ เล็กเป็นเด็กนิสัยดี ไม่เคยอวดอ้างว่าเป็นคนโปรดเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่อยู่ใน พระราชฤทัยของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ซึ่ง พระองค์นั้นทรงห่วงใยพระองค์เจ้าจิรศักดิ์มากๆนะครับ โดยที่พระองค์นั้นมี พระราชหัตถเลขาถึง พระโอรสบุญธรรม โดยพฤตินัยเลยนะครับแต่โดยนิตินัยนี่ผมไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนนั้นสามารถจะจดทะเบียนอะไรต่างๆนานาได้หรือไม่หรือว่าพระมหากษัตริย์นั้นจะจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมได้หรือไม่แต่ว่า นี่คือพฤตินัยที่รัชกาลที่เจ็ดนั้นทรง ทรงมีต่อพระองค์เจ้าจิรศักดิ์นะครับเหมือนพระโอรสบุญธรรม โดยที่ มีพระราชเลขาเนี่ยนะครับ ส่งให้พระเจ้าพระองค์เจ้าจิรศักดิ์เนี่ยนะครับในทุกๆวัน แล้วก็รอจดหมายตอบในทุกๆอาทิตย์นะครับ ซึ่ง มีความในพระราชฤทัยเรื่องอะไรนะครับพระองค์ก็จะถ่ายทอดลงในจดหมายเนี่ยนะครับโดยเล่าให้พระโอรสบุญธรรมเนี่ยฟัง อย่างที่ คนอื่นเนี่ยนะครับ ไม่มีเลย พระองค์นั้นไม่เคยทรงเล่าเรื่องพวกนี้ให้คนอื่นได้ฟัง แม้แต่ พระวรวงศ์วงศานุวงศ์นะครับ นะฮะคือเชื้อพระวงศ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ไม่มีพระองค์นั้นรอเจ็ดไม่เคยเล่าให้ใครฟังนอกจากพระองค์เจ้าจิรศักดิ์เท่านั้น ผมขอยกตัวอย่างเนื้อหาจดหมายนะครับลงวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือก่อนการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า นะครับซึ่งตรงนี้ ก็มีจุดมีข้อความที่แสดงถึงเค้าลางในการปฏิวัติอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะขออนุญาต อ่านให้ฟัง อย่างนี้ครับ ถึง ลูกที่รัก อาทิตย์นี้ฉัน ไม่ได้หนังสือจากเล็กอีกเป็นอาทิตย์ที่สอง คงเป็นเพราะเม แต่ก็เจ้ากรรมที่สุดที่มักจะยุ่งอย่างนี้ พร้อมกับเวลาที่ฉันไม่สบายที่สุดเสมอ หนังสือฉบับก่อนที่เขียนไปนั้น เล็ก อาจเห็นว่าฉันตื่นอะไรต่างๆไม่เป็นเรื่อง แล้วก็ไม่มีเหตุ ยุ่งอะไร เพราะว่ากว่าหนังสือจะไปถึงเล็ก เรื่องจะมีหรือไม่มี ก็แล้วไปแล้ว อย่างไรก็ดี พวกเราอยู่กันที่นี่ กลัวกันจริงๆและตกใจกันจริงๆด้วย เราทุกคน รู้ไม่ได้เลยว่า จะถูกเชือดคอเมื่อไหร่ เสียวกันอยู่เสมอ พอมีลืออะไรกัน ทีหนึ่ง ก็ตกใจกันแทบตาย เพราะจะไม่เชื่อเสียงลือก็ไม่ได้ เข็ดจากคราวก่อน ที่ไม่เชื่อกัน แล้วก็เกิดขึ้น จริงๆเวลานี้มีเสียงลืออะไรก็ต้องเชื่อหมด ฉันเองก็เชื่อแน่ว่าความยุ่งยากในเมืองไทย จะต้องมีต่อไปอีกอย่างน้อย ยี่สิบ ปี เพราะอะไรอะไร มันยุ่งยุ่งไปหมด ไม่มีใครไว้ใจกันหมดทั้งเมืองไทย เวลานี้เป็นนรกแท้ๆ คิดถึงเหลือเกิน จากพ่อ ประชาธิปก นี่คือเนื้อหาข่าวนะครับซึ่งมีความน่าสนใจครับเพราะว่ามีข่าวลือในช่วงก่อนการปฏิวัติว่าจะมีคนนั้นมาปฏิวัติจะล้มเจ้า นะครับจะฆ่าเจ้า ซึ่ง ข่าวนั้นแรงจริงๆครับ เอาละเอาไว้ครั้งต่อๆไปผมคงจะได้มาเล่าให้กับทุกๆท่านได้ฟังนะครับ ส่วนพระองค์เจ้าจิรศักดิ์นั้นด้วยบุคลิกนะฮะพระบุคลิกลักษณะของพระองค์นั้น นะครับเมื่อเจริญพระชนขึ้นเนี่ยนะครับพระองค์นั้นเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี มีบุคลิกลักษณะที่ดีมาดดีนะครับ กิริยามารยาทเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้วครับแหมลองหาภาพถ่ายนะครับพระพระฉายาลักษณ์ของพระองค์มาดูได้ครับหล่อเลยทีเดียวแล้วก็มีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายรัชกาลที่เจ็ดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ พระองค์นั้นใช้ชีวิตอย่างลูกผู้ดีอังกฤษครับ แต่อยู่อเมริกานะครับ พระองค์นั้น เป็นที่ยอมรับว่าเป็นผู้ที่มี อัธยาศัยดีนิสัยดี มีความประพฤติเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษแบบแท้ๆนะครับ แต่อย่างหนึ่งครับ พระองค์ไม่ค่อยจะทรงถนัดทางวิชาการมากนัก แต่ทรงมีหัวด้านงานประดิษฐ์และเครื่องยนต์กลไก อ่านอกจากนี้นะครับยังเก่งเรื่องของการขับรถ เหมือนพระองค์เจ้าพีระเลย และที่สำคัญครับ ก็คือการขับเครื่องบิน ซึ่งถนัดเป็นพิเศษครับ โดยทรงเรียนขับเครื่องบินเนี่ย พร้อมกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับ เพราะเพียงแค่แปดชั่วโมงเท่านั้น ก็ทรงบินเดี่ยวได้ และหลังจากนั้นไม่นาน ก็สอบประกาศนียบัตรนักบินได้ ตรงนี้เอง ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดนั้นจึงทรงซื้อเครื่องบินเล็กให้ลำหนึ่ง และท่านก็เอาไปแข่งขัน พระองค์เจ้า จิรศักดิ์นั้นก็ขับเครื่องบินเข้าแข่งแรลลี่แล้วได้ที่หนึ่ง ซึ่งเหลือเชื่อครับ ขณะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ย พระองค์ยังไม่ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยเลยด้วยซ้ำ คือพูดง่ายๆว่า ยังเป็นเด็กมัธยมอยู่เลย หลังจากนั้นครับ เมื่อสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นเสด็จพระราชดำเนินอเมริกา เพื่อทรงลอกต้อกระจกนะครับพระองค์ท่านนั้นมีปัญหากับเรื่องสายตา พอทรงหายดีแล้วก็เสด็จประพาสยุโรป ตรงนี้ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์ ก็ทรงออกจากโรงเรียนที่นั่น ตามเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยทุกหนทุกแห่ง ในฐานะพระโอรสบุญธรรม แล้วก็ได้มีโอกาสพบปะผู้นำและประมุขของประเทศต่างๆด้วย จนมากระทั่งมาถึงเวลาที่ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงสละราชสมบัติ แล้วเสด็จไปประทับอยู่ที่อังกฤษ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์ก็เลยโยกย้ายจากอเมริกา นะครับไปอยู่ที่อังกฤษด้วยอย่างเป็นการถาวร ส่วนชีวิตส่วนพระองค์นั้น นะครับ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส เมื่อพระชนมายุได้ยี่สิบเอ็ดพรรษา ได้ทรงมั่นกับมณีเซเนียบุญนาค นะฮะนามสกุลบุญนาคนะครับ สุภาพบุรุษลูกสุภาพสตรีขออภัยครับท่านผู้ฟัง สุภาพสตรีลูกครึ่งไทยอังกฤษ ซึ่งคุณมณีนั้นเป็นนักเรียนทุนกพ เป็นบุตรสาวของพระยาราชานุประพันธ์นะครับหรือว่าเปียบุญนาคนะครับ ราชทูตไทย ประจำไร่สำนักเซนต์เจมส์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับแต่ก่อนเขาไม่เรียกว่าราชทูตไทยประจำอังกฤษนะครับเขาเรียกว่าราชทูตไทยประจำไร่สำนักเซนต์เจมส์คือกษัตริย์ส่งทูตไปอยู่กับสำนักราชวังของกษัตริย์อีกประเทศหนึ่ง ซึ่ง คุณมณีนั้นเกิดกับเกิดแต่ภรรยานะครับฝรั่ง นะครับชื่อว่าดอริสวินดัมนะครับเป็นสตรีชาวอังกฤษนะครับ ซึ่งคุณมณีนั้นศึกษาอยู่ที่ออกฟอร์ดนะครับเป็นนักเรียนทุนศึกษาอยู่ที่ออกฟอร์ดนะครับ แล้วก็ได้มีพิธีมงคลสมรสนะครับกับ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาสนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับโดยมีพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และก็สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนะครับทรงเป็นองค์ประธาน นะครับ และมีเรื่องตลกครับ ท่านผู้ฟัง มีเรื่องตลกที่เกิดขึ้นก่อนพิธีพิเศษก่อนพิธีเสกสมรสนะครับของ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาสนะครับ คือพออย่างนี้ครับพอรัฐบาลไทยเนี่ยทราบว่าคุณมณีบุญนาค นักเรียนทุนกพเนี่ยนะครับ ลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อไปแต่งงาน ก็ได้สั่งให้สถานทูตไทยเนี่ย ระงับการออกหนังสือเดินทางให้เธอทันที และ จะต่อให้นะครับจะต่อหนังสือเดินทางให้ เมื่อเธอ จ่ายเงินทุนคืนย้อนหลังสามปี ตามที่ได้เรียนมา คิดตามผมนะครับ จ่ายเงินทุนย้อนหลังสามปีโดยที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้คิดจะแต่งงาน ก่อนหน้านี้ไม่ได้คิดจะแต่งงานนะครับ แต่ว่าพอจะแต่งงานปั๊บ บอกว่าระงับหนังสือเดินทางแล้วก็ต้องจ่ายเงินทุนคืน นะครับ เอาจริงๆนะครับ เงื่อนไขทุนกพเนี่ยไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรเลย ขออย่างเดียวคือเมื่อเรียนจบแล้วให้กลับไปทำงาน นะครับในสมัยนั้นนะครับให้กลับไปทำงานที่ประเทศไทย แล้วในสัญญาที่มีอยู่นั้นนะฮะ ยังระบุไว้อีกว่าถ้าผู้ได้ทุนเนี่ยหยุดเรียน หรือเลิกเรียนเนี่ยด้วยสาเหตุใดๆรัฐบาลเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไป เรียกร้องค่าเสียหายอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อผู้เรียนกลับมาเมืองไทยรัฐก็ไม่มีข้อผูกพันในการที่จะต้องหางานทำให้นะครับ ซึ่งคุณมณีนะครับก็ประท้วงครับไม่ยอมจ่าย ค่าชดใช้ต่างๆที่รัฐบาลได้ขอมา เอาสิครับก็เดือดร้อนไปที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ท่านนั้น ก็ต้องมาทรงไกล่เกลี่ยแล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้ตามที่รัฐบาลเรียกร้อง เพื่อให้เรื่องมันจบๆกันไป โดยในหลวงรัชกาลที่เจ็ดนั้นทรงกล่าวกับคุณมณีว่าอย่างนี้ครับ รัฐบาล ทำเช่นนี้ เพื่อบีบบังคับ ให้พระองค์นั้น จ่ายเงินแทนคุณมณี เพราะรู้ว่า ท่านเป็นประธานงานสมรส นอกจากนี้ พระองค์ท่านยังทรงทราบว่า ท่านทูต นะครับท่านทูตไทยเนี่ยนะครับ ถูกรัฐบาลนั้นตำหนิอย่างรุนแรง ที่ยอมให้ใช้ สถานทูตเป็นที่ประกอบพิธีสมรส แล้วก็ เป็นเรื่องที่ น่าขันนะครับท่านผู้ฟัง เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นยอมจ่ายค่าชดใช้ค่าชดเชยต่างๆให้ ทุกอย่างก็กลายมาว่ารวดเร็วไปหมดเลย เหมือนกับเตรียมไว้แล้ว ซึ่งคุณมณีก็ได้หนังสือเดินทางคืน นะครับเพื่อเดินทางไปฮันนีมูนในยุโรปได้ นี่นะครับรัฐบาลของคณะราษฎรในเวลานั้น รังแกเชื้อพระวงศ์รังแกพระมหากษัตริย์ไทยในช่วงเวลานั้นผมขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะครับท่านผู้ฟังครับ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาสนั้นนะครับได้ทรงมั่นนะฮะมั่นก่อนนะครับกับคุณมณีเซเนียบุญนาคเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ทรง เสกสมรสนะครับจัดมงคลสมรสเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ก็คือปีเดียวกันขออภัยนะครับข้อมูล ตรงนี้ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ กลับมา กลับมานะครับที่เรื่องหลังแต่งงานกันบ้างนะครับ เมื่อ หม่อมมณีนะครับ นะฮะคุณมณีบุญนาคนั้นตั้งครรภ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นก็ทรงพระกรุณาพระราชทานนาม นะครับนามสกุลให้ว่าเป็น นามสกุลที่พระองค์นั้นพระราชทานให้ก็คือ ศักดิเดช ซึ่ง มาจากพระนามาภิไธยนะครับประชาธิปกศักดิเดชนะครับเพื่อใช้เป็นชื่อราชสกุล แต่ รัฐบาลของจอมพลแปลกพิบูลสงครามนะครับ แล้วก็ คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์รัชกาลที่แปด ได้คัดค้านนะครับว่า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาสนั้น อยู่ในราชสกุลภานุพันธ์ณอยุธยาอยู่แล้ว ยุ่งจริงๆครับคณะราษฎรและ บรรดา คนที่ล้มเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ ด้วยความหมั่นไส้ก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ราชสกุลศักดิเดชภานุพันธ์ณอยุธยาจึงเกิดขึ้น และได้นำมาใช้แทน โดยที่ มีแค่เพียงพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาสนั้น ใช้แล้วก็ทายาทนะครับของพระองค์นั้นใช้ราชสกุลนี้ โดยพระองค์นั้นมีพระโอรสสอง อ่าสองคนนะครับสองคนนะครับซึ่งเกิดแก่หม่อมมณีนั้นก็คือหม่อมราชวงศ์ เดชนศักดิ์ศักดิเดชภานุพันธ์ และหม่อมราชวงศ์ทิมศักดิเดชภานุพันธ์นะครับอ่าก็เนี่ยจะเห็นนามสกุลแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มีพระองค์เดียวจริงๆนะครับ ส่วน ปัจฉิม นะฮะ ช่วงปัจฉิมมวัย ของพระองค์นั้นสั้นเหลือเกินนะครับพระองค์นั้นสิ้นพระชนม์เมื่อขณะ มีพระชนมายุได้ยี่สิบห้าพรรษาเท่านั้นเอง ก็คืออย่างนี้ครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้นนะครับสงครามโลกครั้งที่สองนั้นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส ทรงสมัครเข้าร่วมรบนะครับกับกองทัพอังกฤษนะครับโดยเป็นนักบินของหน่วยงานที่ชื่อว่า เอ ที เอ ย่อมาจาก Air Transport นะครับ Auxiliary นะครับซึ่งเป็นหน่วยขนส่งทางอากาศของกองทัพอังกฤษครับ โดยพระองค์นั้น นะครับ ทรงสิ้นพระชนม์เมื่อประมาณเดือนกันยายนนะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เพราะว่าตอนนั้นพระองค์นั้นทรงขับเครื่องบินเนี่ยนะครับเพื่อนำไป นำไปส่ง สิ่งที่เป็นพัสดุต่างๆนะครับไปส่งที่ท่าเรือแต่ว่าเกิดหมอกลงจัด ก็เลยทรงขับเครื่องบินเนี่ยนะครับชนภูเขาแล้วก็สิ้นพระชนม์นะครับด้วยวัยด้วยพระชันษาเพียงแค่ยี่สิบห้าปีเท่านั้นเองนะครับ ด้วยความที่พระองค์นั้นมีพระชนมายุค่อนข้างสั้น นะครับแต่ว่าด้วยความสำคัญในฐานะความเป็นพระราชโอรสบุญธรรม เป็นเจ้าชายนักบินที่ขึ้นชื่อ นะครับฝรั่งนี่เขาให้การยอมรับ ผมก็เลยอยากหยิบเรื่องราวนี้ของพระองค์นั้น มาเล่าไว้ ให้ทุกท่านได้ฟังกันสักคราหนึ่ง ใน The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับเจตนครนะครับ วันนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับ เล่าเรื่องนี้มา ให้ทุกท่านได้ฟังแล้วก็คงขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนในตรงนี้แล้วก็ติดตามกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจตนนคร The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่